คอเลสเตอรอลจะเห็นว่ามันไม่ใช่ไขมันอิ่มตัว คอเลสเตอรอลเนี่ยนะเราเจอในไข่แดงปลาหมึกหอยนางรมหรืออาหารทะเลทั้งหลายอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าการที่แบบให้คำแนะนำว่าไม่ควรกินคอเลสเตอรอลเนี่ยมันไม่เกี่ยวกันนะในกรณีของคนที่แบบมีปัญหาในเรื่องของไขมันในเลือดอุดตันนะนะเพราะฉะนั้นก็คือเออเรากินได้สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามารู้จักเรื่องไขมันกันให้มากขึ้นนะคะอ่ะวันนี้เดี๋ยวมาดูความแตกต่างนะคะระหว่างไขมันอิ่มตัวกับคอเลสเตอรอลมันต่างกันยังไงไขมันที่เป็นลิปิดเนี่ยนะแบ่งตามชนิดที่แบบให้พลังงานกับไม่ให้พลังงานแล้วกันเนาะถ้าให้พลังงานมันก็จะแบ่งเป็นน้ำมันเป็นไขมันรวมถึงเป็นไขด้วยแต่ถ้าไม่ให้พลังงานมันจะแบ่งเป็นแบบพวกฟอสโฟลิปิดอีกอันคือคอเลสเตอรอลถ้าเป็นในกลุ่มให้พลังงานเนี่ยมันคือในกลุ่มของไตรกลีเซอไรด์อันนี้เป็นไขมันแบบในอาหารนะอย่างเช่นสมมุติว่าเรากินน้ำมันมะกอกมันคืออะไรมันก็คือ oil ใช่ไหมน้ำมันพืชเอามาทอดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นถือว่าเป็นน้ำมันไขมันอย่างเช่นอะไรบ้างหมูสามชั้นเช่นเนยถ้าเป็นไขมันจากสัตว์มันก็มักจะเป็นในรูปของแบบไตรกลีเซอไรด์บวกคอเลสเตอรอลเอาอย่างนี้แล้วกันนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้บางคนเหมารวมไปเลยว่าอย่าไปกินคอเลสเตอรอลซึ่งจริงๆไม่ใช่ต้องพูดว่าอย่าไปกินไขมันจากสัตว์เยอะต้องการควบคุมเรื่องของระดับไขมันในเลือดเช่นในคนที่ป่วยเป็นโรคหัวใจมีไขมันที่ไปอุดตันหลอดเลือดก็ต้องควบคุมเรื่องของอาหารที่เป็นไขมันจากสัตว์ไตรกลีเซอไรด์มันจะประกอบไปด้วยแบบนี้พวกเราแท่งกลีเซอรอลมันก็จะประกอบไปด้วยคาร์บอนอะตอมอ่าสามตัวแบบนี้นะบวกด้วย fatty acid เขาเรียกว่ากรดไขมันมารวมตัวกันเพราะฉะนั้นไตรกลีเซอไรด์เนี่ยนะมันก็คือแท่งกลีเซอรอลบวกกับกรดไขมันสมมุติว่าอันนี้เป็นแท่งกลีเซอรอลกลีเซอรอลนี่มันก็เป็นตัวให้พลังงานอันหนึ่งนะที่จริงๆแล้วมันก็อยู่ในกลุ่มของพวกคาร์โบไฮเดรตเวลาที่มันมาต่อกับกรดไขมันคำว่ากรดไขมันเนี่ยมันก็จะมีคาร์บอนอะตอมต่อกันแล้วหมู่ต่างๆที่มันมาเกาะเนี่ยนะมันก็มาเกาะกับกลีเซอรอลถ้าเกิดว่าในแท่งของกรดไขมันมันเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดเลยนะคะคือถ้าเป็นไขมันอิ่มตัวนะไอตัวกรดไขมันมันจะเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดพันธะเดี่ยวก็คือมีขีดเดียวแบบนี้แหละนะคะอันเนี้ยก็คือเขาเรียกว่าไขมันอิ่มตัวเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไขมันอิ่มตัวแบบนี้มาต่อนะคะมันจะมีคาร์บอนอะตอมตั้งแต่สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดตัวซึ่งโครงสร้างแบบนี้มันทำให้ไขมันเป็นไขสมมุติว่าถ้าเป็นตามโครงสร้างนะอย่างเงี้ยมันก็จะต่อกันไปยาวๆแบบนี้ตรงนี้ก็แทนตัวคาร์บอนคาร์บอนคาร์บอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วไม่มีพันธะคู่เลยถ้าไม่มีพันธะคู่แปลว่ามันเสถียรมากเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ในสภาพของแข็งเพราะฉะนั้นก็คือว่าไขมันอิ่มตัวแบบนี้มันจะทำให้เกิดการอักเสบและอุดตันหลอดเลือดมันเจอในอันนึงคือ stearic acid อันนึงก็คือ palmitic acid ก็คือน้ำมันปาล์ม stearic acid ก็คือในน้ำมันหมู หรือไขมันหมูนะคะไขมันสัตว์นะคะสรุปก็คือว่าไขมันอิ่มตัวที่เราแบบไม่ควรไปกินเยอะก็ควรที่จะเลี่ยงไขมันที่มีส่วนประกอบของ stearic acid กับ palmitic acid ให้มากที่สุดหรือไม่กินได้ก็คือดีอ่ะแถมแถมแถมและสำหรับหลายๆคนที่บอกว่าเอ้ยไขมันอิ่มตัวไม่ดีทั้งหมดเหรอไม่ใช่มันมีไขมันอิ่มตัวที่มันดีกับร่างกายด้วยอย่างเช่นสิบสองแบบนี้นะอันเนี้ยเขาเรียกว่า lauric acid พบในน้ำมันมะพร้าวเนื่องจากว่ามันเป็นคาร์บอนสิบสองอะตอมเขาเรียกว่าเป็น medium chain triglyceride ทั้งสามเส้นเนี่ยเป็นสิบสอง สอง สิบสองหมดเลยอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบ medium chain triglyceride หรือ lauric acid ที่อยู่ในน้ำมันมะพร้าวอะแบบเนี้ยเป็นไขมันดีนะเพราะว่าสายมันสั้นเพราะฉะนั้นก็กินได้ไม่มีปัญหาถึงแม้ว่าจะเป็นไขมันอิ่มตัวสรุปมันขึ้นอยู่กับโครงสร้างของไขมันอิ่มตัวนะแล้วก็ความยาวของไขมันอิ่มตัวด้วยอ่ะทีนี้เรารู้จักเรื่องไขมันอิ่มตัวไปแล้วนะแล้วไขมันไม่อิ่มตัวมันต่างกับไขมันอิ่มตัวยังไงอ๋อถ้าเป็นไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยสายต่างๆพวกนี้นะมันก็จะมี double bond แทรกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างนะถ้ามันมี double bond แปลว่ามันไม่ค่อยเสถียรนะเขาเรียกว่าเป็นไขมันไม่อิ่มตัวโอเคไหมมาดูคอเลสเตอรอลโครงสร้างคอเลสเตอรอลเป็นแบบนี้นะแกนกลางของมันอ่ะมันคือเป็นสเตอรอลคอเลสเตอรอลจะเห็นว่ามันไม่ใช่ไขมันอิ่มตัวคอเลสเตอรอลเนี่ยนะเราเจอในไข่แดงปลาหมึกหอยนางรมหรืออาหารทะเลทั้งหลายอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าการที่แบบให้คำแนะนำว่าไม่ควรกินคอเลสเตอรอลเนี่ยมันไม่เกี่ยวกันนะในกรณีของคนที่แบบมีปัญหาในเรื่องของไขมันในเลือดอุดตันนะนะเพราะฉะนั้นก็คือเออเรากินได้นะเพราะว่าคอเลสเตอรอลเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะมันสร้างมาจากตับของเราเองอยู่แล้วคอเลสเตอรอลที่กินจากอาหารเนี่ยมีผลกับคอเลสเตอรอลในเลือดเราแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นก็คือเราก็กินได้ก็ balance อาหารการกินแล้ววันนี้เราก็รู้ความแตกต่างระหว่างไขมันอิ่มตัวว่ามันไม่ใช่คอเลสเตอรอลไอ้ที่ควรงดคือควรงดหรือควรเลี่ยงไขมันอิ่มตัวแต่คอเลสเตอรอลมันไม่ได้เกี่ยวกันก็ยังกินได้นะโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ bye ค่ะ